เก็บเล็กเก็บรุ่นใหญ่ไว้ก่อนดีกว่า อ่ะไปเจ้าโอ
กำลังหลบหน้าเลย
อันนี้ junior lightweight lightweight
โอ้ย
<laughs> รุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
รุ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ฮอบบิทเร็ว
ฮอบบิทเลย
อ่ะไป เหมือนกันเลยค่ะโจทย์เดียวกันเลยค่ะ
เราที่ พี่เป็นฝ่ายลุกดีกว่า
แล้วลอง
มันต้องสลับกันอยู่แล้ว
เป็นฝ่ายรับเหรอเอ้ยเป็นฝ่าย
มันมันก็ต้อง
คุยอะไร อ๋อพี่เป็นผู้หญิง
โอเค
สลับกันมันต้องสลับกันอยู่แล้ว
อ๋อโอเคโอเคโอเค เดี๋ยวพี่เป็นผู้หญิง
ให้เธอเริ่มก่อนเหรอ
เจ้าโอดูชะนีมาก
ไม่พี่เริ่มก่อนสิ
อ้าวเร็ว
เอ้าไม่ไม่กิฟ
เจ้าโอเอาเอานี่อย่าคุยกันเยอะเจ้าโอจีบ
ไม่เป็นไร อืม
ค่ะ
จบ
เฉยปะคะ
อืม
จีบให้แพลวเป็นยังไงอะคะ
จีบทำให้เขาชอบเราอันแรกจีบธรรมดา ทุกคนจะโจทย์เหมือนกันค่ะไม่ต้องห่วงครูแค่ต้องการให้คุณบริหาร ในมูดต่างๆของตัวเอง
แพลว แพลวมีแฟนยังอะ
ยัง
เนาะ เออ <laughs> ยิ้มน่ารักจัง
ก็แน่อะพี่
เดี๋ยวนี้ไม่ได้คิดว่าพี่เป็นพี่สิ
อ่ะ เหมือนเดิมใช่ปะคะคือก็ถูกแล้วเออเป็นพี่
ก็เป็นพี่เจ้าโอ๋เนี่ยเออ
ก็
ถูกแล้ว
ก็พี่ต้องจีบเรานะ
ก็ไม่เป็นไรก็เป็นพี่จีบ
อ๋อ
แล้วทำไมพี่เป็นจีบน้องไม่ได้ไง
เขา <laughs> เออ
ตะกะอะไรของแก อ่ะต่อเร็วๆ
โอเค อื
พี่อย่าเขินเขาได้ไหมล่ะ
ม
อ่ะ
<laughs> เขาคนอย่างนี้อ่ะ
เหรอ
เออเขาเขินแต่ว่าเขาก็รักจริงนะ
อืม หึ จะกะไหนอะพี่คน
จริง อ๋อทำไม
จริง อ๋ออ๋อ get get
เข้าใจหน่อยสิ
อืมเข้าใจ
อืม
ลองจีบแบบหมาหยอกไก่
จะหยอกไงเนี่ย
ไม่ต้องคิดเยอะ
แพลว อืม เย็นนี้กลับบ้านไงอ่ะ
น่าจะเดินอ่ะพี่
พี่เอารถมากับพี่เปล่า
มุกนี้คุ้น
อย่ารู้ทันดิ จริง
หมาหยอกไก่กว่านี้อันนี้ยังจริงจังซีเรียส
เอาละ เฮ้ย
ทำให้เขาหัวเราะทำให้เขาแบบคิกแอบขำเราให้ได้
มันน่าใส่ซื่อจังเลยอะ <laughs> ยังไงวะ เอ่อ
จะโอคิดเยอะไป
จินตนาการ
นี่จะบอกอะไรให้ เบื่อ เบื่อ เวลาเห็นใครคิดเยอะ เบื่อ ขี้เกียจดู ชอบเห็นคนทำ ลงมือเลย ทำไปเลย เวลาเรา เราเนี่ยอย่างเห็นในคู่นั้น มันลงมือเลย นึกออกไหม ไม่คิดเยอะ แล้ว แล้วอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญมาก เพราะถ้าเราคิดเยอะ คนดูจะ <coughs> รู้สึกว่าเราไม่มีเสน่ห์ ทำไปเลย มั่วๆ
จินตนาการเป็นใครก็ได้นั่นแหละอืม
เร็ว
เฮ้ยมีแฟนยัง
ยัง
จริงเหรองั้นจีบได้ปะขอเบอร์หน่อยดิ
ต้องให้ใช่ป่ะ
ก็ให้ก็ดีอ่ะ
เออ
ให้หน่อย
ทำไมทำไมต้องให้ด้วยอ่ะ
เฮ้ยไม่รู้จริงเหรอเนี่ย
สมมุติว่า เรางอนโกรธเป็นแฟนกันละงอนง้อทำไงก็ได้ให้เขาหายโกรธแต่ต้องทำให้เขาหัวเราะให้ได้
แพลว เรื่องวันนั้นน่ะเขาขอโทษนะ โอ้จะอย่างงอนเขาดี นะ
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
นะ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็ว นะ อย่าโกรธเลยจริงๆดีกันดีกันนะนะนะ นะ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 เหนียงออกแล้วเหนียงออกแล้วไม่เอานะดีกันนะ
เขเจ้าโอยืนขึ้น เซ็กซี่ เร็ว ร้องเพลงผีเสื้อราตรีได้ป่ะ
โอ้
เออ ไป เอาเพลงผีเสื้อราตรีนั่นแหละ
ได้
ไป เซ็กซี่สุดๆเลยนะคะ ข้างในเขาไม่ได้ใส่อะไรนะ
ในคืนที่ร้อนร้อนหัวใจไม่นอนสักที
ไม่เอา ไม่หัวเราะตัวเองโจทย์ของครู นะคะ รับปากกันแล้วนะคะ ลองลุยกับตัวเองดู ก้าวข้ามไอ้จุดขัดขัดในใจของเราให้ได้
อารมณ์ที่ลึกๆยิ่งนานก็ใจไม่ด
เซ็กซี่ที่สุด
ี อาจมีสักคืนที่ใจ ข้างในมีไฟร้อนรน ด้วยความรักยังเวียนวนหยดฝนก็ดูเราร้อน
ขอเป็นลายผู้หญิงที่เซ็กซี่ด้วย
โอ้
เร็ว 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 เฮ้ยนางมีของ <laughs> โบถึงขั้นนี้ ไปเร็ว เร็วนึก ไม่หัวเราะ
อย่าตลกเขานะ
ใครจะตลกเรื่องของเขา เราทำของเรา เราเรียนของเรา
โอเคค่ะ จะไปกับแสงสีกับปีกที่สวยสวยให้เหมือนไม่เสื้อราตรี
โอเค
ยอม
หยุดหยุดหยุดสลับ สลับ สลับ นะจำไว้นะเด็กๆวันนี้เราเหมือนกดปุ่มเปิด เปิดทางของเราให้เรารู้จักว่าเฮ้ยเรามีเรามีช anel ในร่างกายของเราอยู่เราแค่ไม่ใช้มันนั่นเอง ป่ะจีบ จีบแบบน่ารักน่ารักก่อน
พี่โอ พี่โอ ทำไรอ่ะ
หายใจ
ไม่คิดถึงเขาบ้างเหรอ คิดถึงเขาบ้างเปล่า
อารมณ์ไหนเนี่ย
จีบแบบหมาหยอกไก่
หงอ
อะไร
อารมณ์นี้เนี่ยแหละพี่
ทำไม
หมาหยอกไก่ต่างจากอันเมื่อกี้ยังไง
น่ะพี่ก็อย่ามาทำหน้าอย่างนี้ดีโอ้
ทีเล่นทีจริงได้ก็ดีไม่ได้ไม่เป็นไร
อะไรจะเอาอะไรวันเนี้ย
เขินไม่ใช่สิพูดผิด
หวานหวานหน่อยหวานหน่อย
อย่าทำหน้าอย่างนี้ดี
หวาน
เอ้าไม่ใช่เขาทำหน้าไงอ่ะ
ไม่อยากตกหลุมรัก
โอ้โห
ไหนแพรวหวานสุดๆสิลูก หวานสุดๆ
หวานยังไงอะคะครู
อ่ะไอ้นี่อีกคนหนึ่งที่ติดหวานไว้
ไม่ไม่คือแบบว่าหนู หวาน
ไม่รู้หวานคือหวานเมื่อกี้เราเห็นเบนซ์ทำแล้วโบ๊ททำแล้วหวาน
เป็นแฟนกันแล้วใช่ป่ะคะ
อืมอืม
พี่โอ
อะไร อารมณ์ไหนเนี่ย
ก็คิดถึงอ่ะ
เป็นแมวเหรอ
ไม่ได้เป็นพี่พลอยใส ไม่ใช่
งอนงอนเจ้าโองอนง้อง้อให้เขา ขำให้ได้ง้อให้เขาหัวเราะให้ได้
พี่โอเนี่ยรู้เปล่าเมื่อกี้เมื่อกี้ไปกินอาหารญี่ปุ่นมา
อืม
เออโคตรอร่อยเลยพี่โออยากกินเปล่าถ้าพี่โอหายงอนเขาแล้วเดี๋ยวเขาจะพาไปกินอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยพี่โออยากกินที่ไหนแล้วเขาจะพาพี่โอไปกินแล้วพี่โออยากกินอะไรแล้วอยากกินอะไร
ไม่กินอาหารญี่ปุ่นวันนี้ไม่ค่อยอยากกินวันนี้ไม่ค่อยอยากกินอาหารญี่ปุ่น
ไหนไหนลองง้อแบบบูมเมอแรงสิบูมเมอแรง
โอ้
ไปเร็วร้องเริ่มไม่ต้องคิดเยอะ
เพราะ
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
จำ
เจ้าโอเดินหนี ใจมันจำเธอไม่จาง
ใจมันจำเธอไม่จางห่างกันไปไม่นาน จำจำจำ
นอนละเมอมันทุกวัน
เออ ก็ใจมันต้องการจะเจอ
ว้า
ฉันจึงต้องวนกลับมา
ไม่อยากเจอ
เร็ว
วนมาให้เจอกับเธอ
ไม่อยากเจออะ
ตามมาตื้อกันจนเจอมาจนกว่าเธอจะให้ใจ
ร้องเพลงนี้ให้เซ็กซี่ ร้องเพลงนี้ให้เซ็กซี่
ก็เพราะว่าตัวฉันเป็นดังบูมเมอแรงยิ่งคว้างไปยิ่งแรงยิ่งกลับมา
เดี๋ยว โอเค ไปคู่นี้ป่ะ
ความฮามันมีอยู่จริง